สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่องสรรหานำเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเรื่องฝ้ามาลงรายละเอียดกันค่ะ ฝ้าคือความผิดปกติของเม็ดสีที่ทำให้เกิดรอยลักษณะเป็นปื้นสีน้ำตาลหรือสีเทาที่ไม่สม่ำเสมอบนผิวนะคะ โดยจะมีสีเข้มกว่าสีผิวปกติรอบข้าง เป็นปื้นเรียบไม่นูน ขอบเขตไม่สม่ำเสมอ มักปรากฏขึ้นบนผิวหนังเป็นหย่อมๆ แล้วก็มีลักษณะเท่ากันทั้งสองข้างนะคะ โดยเฉพาะที่บริเวณใบหน้า และฝ้าก็ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดนะคะคุณผู้ชม แต่มักจะค่อยๆเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ โดยอาจรวมเป็นปื้นหรือเข้มเป็นกระจุกก็ได้ ส่วนตำแหน่งที่เราพบฝ้าได้บ่อยๆ ก็คือแก้ม หน้าผาก สันจมูก ริมฝีปากบนนะคะ หนวด แล้วก็คาง นอกจากนี้ตำแหน่งของการเกิดฝ้าอาจมีบริเวณอื่นๆของร่างกายได้อีกค่ะ โดยเฉพาะบริเวณที่ถูกแสงบ่อยๆ เช่น คอ ไหล่ แขน หน้าอก แล้วก็หลังนะคะ ฝ้าจะเป็นปัญหาผิวพรรณที่พบได้บ่อยในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย การเกิดฝ้าเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายใดๆต่อร่างกาย ยกเว้นเรื่องของความงามนะคะ แต่ก็ทำให้ผู้หญิงหลายคนหมดความมั่นใจหรือเกิดความรำคาญใจได้เลยทีเดียวค่ะ จากการศึกษาพบว่าปัญหาฝ้าบนใบหน้าเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของบุคคลนะคะ สามารถนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิต แล้วก็คุณภาพชีวิตที่แย่ลงได้ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องของอ่าการรักษาฝ้าอย่างถูกวิธีเพื่อให้ผิวกลับสู่สภาพปกติได้ใกล้เคียงมากที่สุดดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ซึ่งจากสถิติการเกิดฝ้านะคะ พบว่าปัญหาผิวหนังที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือฝ้า แล้วก็จากประชากรทั้งหมดนะคะ เราพบฝ้าเนี่ยเกิดในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ซึ่งผู้ชายพบเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้หญิงเนี่ยพบมากกว่าผู้ชายถึง เก้า เท่าเลยค่ะ คุณผู้ชม โดยเฉพาะในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะ มีโอกาสเป็นฝ้าได้มากถึง สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของคนที่ตั้งท้องนะคะ แล้วก็คนที่เป็นฝ้าได้บ่อยก็คือคนที่มีผิวสีน้ำตาลเข้มหรือผู้ที่มีผิวสีแทนมากกว่าคนผิวขาวนะคะ แล้วก็ในช่วงวัย ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยก็จะพบได้มากขึ้น วัยรุ่นเนี่ยไม่ค่อยพบนะคะ ฝ้าจะแบ่งออกเป็น สาม ชนิดด้วยกันนะคะ ตามความลึกตื้นของฝ้าก็คือฝ้าตื้น ซึ่งเป็นฝ้าที่อยู่ระดับชั้นหนังกำพร้าหรือผิวชั้นนอก ฝ้าชนิดนี้จะเป็นสีน้ำตาล มีเส้นขอบชัด เกิดได้ง่ายค่ะ ซึ่งการรักษาในฝ้าชนิดนี้ก็รักษาได้หายได้แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ส่วนฝ้าลึกเนี่ยเป็นฝ้าที่อยู่ระดับลึกกว่าชั้นหนังกำพร้า คืออยู่ในชั้นหนังแท้ ด้วยความลึกจึงทำให้เกิดการแสดงของสีออกมาเป็นสีน้ำตาลอมฟ้าหรือสีน้ำตาลอมม่วง มีขอบไม่ชัด เป็นฝ้าที่รักษาได้ยากแล้วก็ใช้เวลานานค่ะ อีกชนิดก็คือฝ้าผสมค่ะ ซึ่งเป็นฝ้าที่พบได้บ่อยที่สุดในสามกลุ่ม สาเหตุของการเกิดฝ้านะคะ ฝ้าเกิดจากการที่เซลล์ผิวหนังสร้างเม็ดสีหรือเมลานินเนี่ยมากเกินไปจนทำให้เกิดรอยฝ้าขึ้นมา เดิมทีกระบวนการสร้างเม็ดสีเกิดจากเซลล์ผิวหนังเมลาโนไซต์นะคะ โดยในเซลล์ชนิดนี้จะมีสารมากมายเป็นส่วนประกอบ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเอนไซม์ไทโรซิเนต เอนไซม์ไทโรซิเนตนะคะ ที่มีคุณสมบัติเปลี่ยนสารในเซลล์ผิวหนังให้กลายเป็นเม็ดสี แต่ด้วยมีสาเหตุหรือปัจจัยบางอย่างมากระตุ้นให้เม็ดสีถูกสร้างมากขึ้น ทำให้เกิดฝ้าขึ้นมา ซึ่งความรุนแรงของการสร้างเม็ดสีก็เกิดได้หลายระดับนะคะ ตั้งแต่ผิวหนังเกิดเป็นรอยสีน้ำตาลเข้มไปจนถึงสีเทานะคะ ด้วยเหตุนี้เอง หนึ่งในการรักษาฝ้าที่ได้ผลก็คือต้องใช้สารที่ยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนต ที่อยู่ในกลไกของการผลิตเม็ดสีนะคะ ฝ้าไม่สามารถระบุสาเหตุของการเกิดได้ชัดเจนนะคะ แต่ก็ทราบว่ามีปัจจัยหลายอย่างที่อาจเพิ่มการสร้างเม็ดสีมากกว่าปกติ เช่น ปัจจัยเสี่ยงเรื่องของเพศ เพราะพบว่าปัญหาการเกิดฝ้าได้ในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายถึง เก้า เท่า อายุ ฝ้าจะเกิดในช่วงวัยเจริญพันธุ์ในช่วงที่มีอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีนะคะ สีผิว คนผิวเข้มหรือโทนผิวสีน้ำตาลอ่อนจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดฝ้าได้ง่ายกว่าคนผิวขาว และจะยิ่งเสี่ยงมากถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มีแสงแดดจัด พันธุกรรมก็มีส่วนนะคะ โดยพบว่า สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นฝ้าจะมีโอกาสที่คนในครอบครัวจะเป็นฝ้าด้วยนะคะ ปัจจัยกระตุ้นเช่นแสงต่างๆ โดยเฉพาะแสงแดดเป็นปัจจัยกระตุ้นที่ส่งผลมากที่สุดที่ทำให้เกิดฝ้านะคะ เพราะว่าแสงแดดเนี่ยไปส่งผลต่อเซลล์ผิวหนังพวกเมลาโนไซต์ให้ทำงานผิดปกตินะคะ แล้วก็มีผลต่อปริมาณเอนไซม์ไทโรซิเนตอย่างที่บอก รังสี ยู วี บี เนี่ยเป็นรังสีที่ทะลุได้ถึงชั้นหนังกำพร้าเท่านั้นนะคะ ก็ทำให้ผิวแดงหรือผิวไหม้ ซึ่งเป็นตัวการก็ทำให้ผิวหมองคล้ำ เป็นมะเร็งผิวหนังร่องรอย แล้วก็ปัญหาฝ้ากระส่วนรังสี ยู วี เอ เนี่ยเป็นรังสีที่แทรกซ้อนได้ถึงผิวชั้นลึกๆเลยล่ะค่ะ ทะลุผ่านเมฆและกระจกได้เลย จึงทำลายคอลลาเจนแล้วก็ความชุ่มชื้นของผิวนะคะ แล้วก็เป็นตัวการหลักที่ทำให้เกิดฝ้าเลย นอกจากดวงอาทิตย์แล้วก็ยังพบแหล่งกำเนิดแสงสีฟ้าจากจอโทรทัศน์ จอคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ เหล่านี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้าได้นะคะ เราก็ไม่ควรมองข้าม อีกอย่างเรื่องของฮอร์โมนค่ะ ฮอร์โมนเอสโตรเจน แล้วก็โปรเจสเตอโรน สามารถกระตุ้นเซลล์สร้างเม็ดสีให้สร้างเม็ดสีมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงของการตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็การใช้ยาคุมกำเนิด ซึ่งมีฮอร์โมนผสมอยู่ด้วย เครื่องสำอางบางตัวก็มีส่วนในการทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิว ทำให้เกิดฝ้าได้นะคะ การขาดสารอาหาร แล้วก็การทานยาบางอย่าง รวมทั้งยาชนิดต้านอาการชักนะคะ แล้วก็ยาที่ทำให้ผิวไวต่อแสงแดดมาก เช่นพวกเรตินอยด์ ยาลดความดันโลหิต แล้วก็ยาปฏิชีวนะบางตัวนะคะ Srrhaจะสรุปให้อีกครั้งนะคะ สรุปว่าฝ้าเนี่ยเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในผู้หญิง แบ่งออกเป็นสามชนิด คือฝ้าตื้น ฝ้าลึก แล้วก็ฝ้าผสมนะคะ ฝ้าตื้นอยู่ในชั้นระดับหนังกำพร้าเกิดขึ้นได้ง่าย รักษาได้ดี ส่วนฝ้าลึกเนี่ยจะรักษาได้ยาก แล้วก็ใช้เวลานานกว่า ส่วนฝ้าผสมเป็นฝ้าที่พบได้บ่อยที่สุด สาเหตุของการเกิดฝ้ามาจากเซลล์หนังสร้างเม็ดสีมากเกินไป ซึ่งในทางการแพทย์ยังไม่ทราบเหตุผลที่แน่ชัดว่าทำไม แต่รู้ว่ามีปัจจัยเสี่ยงคือ เป็นเพศหญิง เป็นคนผิวคล้ำ อยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์ รวมถึงมีพันธุกรรมอยู่ด้วยนะคะ ร่วมกับการมีปัจจัยกระตุ้นที่สำคัญที่ทำให้เกิดฝ้าขึ้นมาก็คือแสงแดด ยู วี เอ ยู วี บี และภาวะที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมน เช่นการตั้งครรภ์ การใช้ยาคุมกำเนิดเป็นต้นนะคะ ทีนี้มาเข้าถึงวิธีการรักษาฝ้า จะรักษาฝ้าได้ยังไง ฝ้าส่วนใหญ่นะคะ สามารถจางลงหรือจางหายไปได้ตามกาลเวลา ถ้าเราป้องกันปัจจัยกระตุ้นต่างๆได้ดีนะคะ ในบางคนอาจไม่จำเป็นต้องรักษาฝ้าอย่างใดเลยนะคะ คุณผู้ฟัง หากฝ้านั้นเกิดจากการเปลี่ยนฮอร์โมน เพราะภายหลังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมน เช่นเรื่องของหลังคลอดบุตร ฮอร์โมนก็จะลดลง หรือคนที่ทานยาคุมกำเนิดเมื่อหยุดยา ฝ้าก็จะหายไปเองภายในช่วงระยะเวลาประมาณ สาม เดือนนะคะ แล้วคนที่เกิดจากฝ้าแดดฝ้าอะไรถ้าไม่โดนกระตุ้นนะคะ ไม่เจอแสงแดดทุกวัน พวกเนี้ยฝ้ามันก็จะค่อยๆจางไปได้เองค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ซึ่งก่อนจะรักษาแพทย์ก็จะค้นหาสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้าก่อนว่าเกิดจากอะไร เกิดจากแสงแดด ยาคุม แพ้เครื่องสำอาง จ้องหน้าจอมากเกินไปหรือเปล่า เหล่านี้เป็นต้นนะคะ สิ่งสำคัญที่ควรรู้ก่อนเริ่มรักษาฝ้าก็คือ มันมียาอยู่หลายชนิด แล้วก็ขั้นตอนการรักษามากมาย ซึ่งตามงานวิจัยเนี่ย สิ่งที่ช่วยในการรักษาฝ้าได้ ก็ใช่ว่าจะใช้กับทุกคนได้ผลนะคะ ไม่มีวิธีใดที่ดีที่สุด แต่ว่าการรักษาฝ้าเนี่ย จะต้องใช้หลายๆวิธีร่วมกันนะคะ ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับชนิดแล้วก็ความรุนแรงของฝ้าด้วยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการรักษาอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบมากก็คือหลังการรักษาอาจจะแค่จางลง หรือหายไปแค่บางส่วน หรือในขณะที่บางส่วนก็อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือจางลงเลยนะคะ แล้วก็ฝ้าเนี่ยก็อาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้อีก แม้จะรักษาจนหายแล้วก็ตาม ซึ่งก็พบได้บ่อยแล้วก็เป็นเรื่องปกติ นอกจากนี้ยาแล้วก็วิธีการรักษาต่างๆ อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงภายหลังการรักษาได้ค่ะ เช่น อาจทำให้ผิวคล้ำขึ้น เกิดการอักเสบจากการรักษา ผิวบริเวณที่รักษาสว่างขึ้นเป็นพิเศษ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ เราก็ต้องยอมรับสิ่งนั้นด้วยถ้ารักษานะคะ ให้รู้ไว้ก่อน ดังนั้นการรักษาก็ควรอยู่ภายใต้การควบคุมการดูแลของแพทย์ บางอย่างเราไปใช้ยาเองเนี่ยเกิดผลข้างเคียงขึ้นมา ก็จะเป็นสิ่งที่บั่นทอนจิตใจนะคะ สำหรับแนวทางการรักษาฝ้าที่แนะนำโดยแพทย์ผิวหนังจะมีอยู่ หลักๆคือ หนึ่ง เลี่ยงปัจจัยกระตุ้นค่ะ ถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างมาก แล้วก็เป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ของการรักษาเลยนะคะ คือเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราสามารถเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นการเกิดฝ้าได้หรือเปล่า หรือเราอาจสามารถป้องกันไม่ให้ฝ้าที่เป็นอยู่เนี่ยแย่ลงไปกว่าเดิมได้อีกหรือไม่ โดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงแสงแดดแล้วก็แสงต่างๆ รวมถึงการใช้ฮอร์โมนและการที่เราต้องหมั่นทาครีมกันแดดอย่างสม่ำเสมอ เลือกใช้ครีมกันแดดที่เป็น broad spectrum นะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะป้องกันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ วิธีที่สองคือการรักษาด้วยการทาเนี่ยก็เป็นวิธีการรักษาที่แพทย์ผิวหนังใช้มากที่สุด และมักจะเลือกใช้เป็นอย่างแรกนะคะ โดยการให้ทาในรูปแบบครีมโลชั่นหรือเจล ที่มีสารยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนต เพื่อช่วยป้องกันการสร้างเม็ดสีใหม่เกิดขึ้นน่ะนะคะ ควบคู่ไปกับการหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดฝ้าโดยเฉพาะแสงแดดและฮอร์โมนนะคะ ซึ่งแพทย์มักนิยมใช้สูตรที่เป็นสูตรผสมตัวยาล่ะนะคะ ไม่ ไม่ได้ใช้แบบ ตัวยาอย่างใดอย่างหนึ่งเพียวๆนะคะ เพื่อผลในการรักษาที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็วิธีที่สามคือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีผิว ก็คือสารที่มีพวก Active Ingredient ผสมอยู่นะคะ ก็สามารถทำให้การเปลี่ยนแปลงของผิวหนังดีขึ้นได้ระดับหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่เครื่องสำอางนะคะ ซึ่งสำหรับการรักษาฝ้าก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนตหรือกระบวนการสร้างเม็ดสีผิว ก็เป็นทางเลือกในการรักษาฝ้าที่ค่อนข้างได้รับความนิยมสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการใช้ยาทาที่มีไฮโดรควิโนนนะคะ หรือยาที่มักก่อให้เกิดผลข้างเคียง หรือทำให้เกิดฝ้าถาวรได้หากใช้เป็นเวลานาน โดยคุณอาจจะเห็นว่าในผลิตภัณฑ์พวกนี้มีส่วนผสมของพวก พวกอาร์บูติน พวก ทรานซามิก เหล่านี้เป็นต้นนะคะ หลายๆตัวยาเลยค่ะคุณผู้ฟัง ส่วนวิธีที่สี่ก็คือการกินยารักษาฝ้า ยาที่เป็นสารสกัดในรูปแบบการทานเนี่ยนะคะ มีการศึกษาที่พบว่าอาจช่วยรักษาฝ้าได้ เช่นพวกกรดซัลซามิกค่ะ หรือ tranexamic acid นะคะ เป็นสารที่มีฤทธิ์ยับยั้งการสร้างเมลานินได้ด้วยหลายกลไก แพทย์อาจพิจารณาใช้ยาตัวนี้นะคะ ในคนที่มีปัญหาฝ้ารุนแรง จากการศึกษาพบว่าการรักษาด้วย tranexamic acid นะคะ ชนิดทานมีแนวโน้มว่าจะได้ผลดีนะคะ อย่างไรก็ตามก็มีข้อบ่งชี้ในการใช้ เพราะปกติยานี้ไม่ได้มีข้อบ่งใช้เพื่อการรักษาฝ้านะคะ แล้วก็ยังไม่มีรายงานด้านความปลอดภัยเมื่อใช้เป็นระยะเวลานาน อีกทั้งข้อห้ามในการใช้และก็ผลข้างเคียงของยาชนิดนี้ก็มีหลายอย่าง เช่น มีอาการปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน ท้องเดิน เจ็บหน้าอก ปวดกล้ามเนื้อ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ การศึกษาวิจัยเนี่ยยังพบได้น้อย แล้วก็ยังสรุปผลได้ไม่ชัดเจน เวลาใช้ก็ควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะ อีกตัวก็คือกลูตาไทโอนค่ะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนต จากการศึกษาพบว่าการใช้กลูตาไทโอนในรูปแบบทานนะคะ สามารถช่วยลดเมลานินในผู้ที่เป็นฝ้าได้เมื่อเทียบกับยาหลอก อีกตัวคือโพลิโพเดียมลิวโคโตเมสค่ะ เป็นสารสกัดจากเฟิร์นที่มีฤทธิ์ยับยั้งกระบวนการสร้างเมลานิน หลังการถูกกระตุ้นจากแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์หรือจอต่างๆนะคะ จะช่วยลดการทำลายแล้วก็ยับยั้งการเกิดอนุมูลอิสระจากรังสี ยู วี จึงช่วยลดการอักเสบของผิวแล้วก็ลดการสร้างเม็ดสีผิวที่เกิดตามมาค่ะ สารสกัดจากเมล็ดองุ่นก็ใช้ได้นะคะจากการศึกษาพบว่าการทานสารสกัดจากเมล็ดองุ่นอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาประมาณ หก เดือนเนี่ยค่ะ สามารถทำให้รอยฝ้าจางลงได้ อีกตัวคือสารพิกโนจีนอนนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสค่ะ มีคุณสมบัติช่วยต้านการผลิตเม็ดสีเมลานินนะคะ แล้วก็ช่วยลดฝ้ากระได้ อย่างที่ห้าในการรักษาฝ้านะคะ ก็คือการรักษาด้วยขั้นตอนทางการแพทย์ค่ะ หากการใช้ยาทาเฉพาะที่รวมถึงยาทานแล้วไม่ได้ผล แพทย์อาจแนะนำวิธีรักษาอื่นๆนะคะ เช่น อาจจะเป็นการลอกผิวด้วยสารเคมี การทำเลเซอร์ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์นะคะ แต่การรักษาทางการแพทย์เหล่านี้ไม่ใช่วิธีการรักษาฝ้าในระยะยาว แล้วก็ไม่มีวิธีใดดีกว่ากันหรือดีที่สุดนะคะ การรักษาอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงได้เช่นกัน อาจเกิดปัญหาผิวอื่นๆเพิ่มเติมหรือมีอาการแย่ลงก็ได้ค่ะคุณผู้ฟัง ทางที่ดีคุณผู้ฟังก็ต้องหาแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญและก็ประสบการณ์ในการรักษาฝ้านะคะ แต่วิธีที่เราจะต้องทำหลังจากการรักษาฝ้าก็คือเราจำเป็นต้องใช้ครีมกันแดดแล้วก็หลีกเลี่ยงแสงแดดอย่างเข้มงวดค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าฝ้าบอกแล้วว่ามันไม่สามารถหายขาดได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะลดปัจจัยการเกิดฝ้าได้ก็คือคุณผู้ฟังต้องลดเรื่องของ แสงแดดฮอร์โมนต่างๆนะคะ อย่างที่เล่ามาว่าการรักษาฝ้ามันก็ไม่ได้เป็นการรักษาที่หายขาดแล้วมันสามารถที่จะกลับเป็นซ้ำได้อีก เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังต้องหาวิธีการป้องกันค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีวิธีการป้องกันการเกิดฝ้าได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะปัจจัยการเกิดฝ้ากว่าครึ่งมาจากปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่ ยังไงก็สามารถที่จะชะลอการลุกลามแล้วก็ลดการกลับมาเป็นซ้ำของฝ้าไปหลังการรักษาโดยใช้ครีมกันแดดเนี่ยค่ะ อย่างสม่ำเสมอ การป้องกันแสงแดดอย่างเข้มงวดคือหัวใจหลักของการป้องกันการรักษาฝ้าเลยค่ะ ขอแนะนำว่าควรทาครีมกันแดดก่อนออกแดดประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ต้องทาซ้ำทุก สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อให้แน่ใจว่าสารกันแดดยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันผิวอยู่ วิธีทาครีมกันแดดนะคะ คุณผู้ฟัง การทาครีมกันแดดบนใบหน้านะคะ ให้ใช้ครีมกันแดดในขนาดเท่าเม็ดไข่มุกเม็ดใหญ่สองเม็ดค่ะ แล้วก็แบ่งแต้มลงบนหน้าเนี่ยนะคะ ห้าจุด คือหน้าผากหนึ่งจุด แก้มสองจุด จมูกหนึ่งจุด แล้วก็คางอีกหนึ่งจุดนะคะ จากนั้นค่อยๆเกลี่ยท้ายทั่วหน้าอย่างสม่ำเสมอ ให้คุณผู้ฟังเลือกครีมกันแดดที่มีบรอดสเปกตรัมกว้างนะคะ แล้วก็เลือกครีมกันแดดที่เหมาะสม สำหรับคนเป็นฝ้าเลยนะคะ คือครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของไทเทเนียมไดออกไซด์ ซิงค์ออกไซด์ ไอรอนออกไซด์นะคะ เพราะสามารถช่วยป้องกันแสงที่ตามองไม่เห็น แล้วก็แสงสีฟ้า ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้าได้ด้วยนะคะ ซึ่งแสงพวกเนี้ยค่ะ มาจากพวกจอโทรทัศน์ จอมือถือเราเนี่ยนะคะ ปกติแล้วครีมกันแดดที่เราเจออยู่นะคะ บางตัวก็ไม่สามารถที่จะป้องกันรังสี ยู วี เอ ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราเจอจะป้องกันได้เฉพาะรังสี ยู วี บี นะคะ การเลือกครีมกันแดดนะคะ ให้เลือกที่ สามารถป้องกันรังสี ยู วี เอ แล้วก็รังสี ยู วี บี ได้ด้วยนะคะ ซึ่งผู้ฟังก็ดูจาก สลากของหลอดครีมกันแดดเนี่ยนะคะ ว่าเขาเขียนไว้ว่ายังไงก็คือเขาเขียน เอส พี เอฟ อยู่ระหว่างเท่าไหร่ แล้วก็สามารถกันรังสี ยู วี บี ได้หรือเปล่า แล้วก็มีค่า พี เอ บวกบวกบวกก็คือ สาม บวกเนี่ยค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นค่าที่สามารถป้องกันรังสี ยู วี เอ ได้ด้วยนะคะ รังสี ยู วี บี เนี่ยคลื่นของมันจะอยู่ช่วงระหว่าง สองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยเก้าสิบ ซึ่งพวกเนี้ยสามารถที่จะกันการทะลุเข้าหนังกำพร้า ซึ่งทำให้ผิวหนังแดง ผิวไหม้ ผิวหมองคล้ำ มะเร็งผิวหนังริ้วรอย แล้วก็ฝ้ากระค่ะ ส่วนรังสี ยู วี บี ซึ่งมีเขียนไว้ว่า พี เอ บวกบวกบวกนะคะ สามารถป้องกันการแทรกซ้อนเข้าถึงผิวชั้นลึกๆ แล้วก็แสงที่ทะลุผ่านเมฆแล้วก็กระจกได้ค่ะ ซึ่งตัวพวกนี้เป็นตัวทำลายคอลลาเจน แล้วก็ความชุ่มชื้นของผิว ทำให้เกิดฝ้ากระริ้วรอย ผิวเหี่ยวย่น มะเร็งผิวหนัง แล้วก็ผิวหมองคล้ำได้นะคะ ซึ่งจากการศึกษาพบว่าครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของพวกไอรอนออกไซด์สามารถลดการผลิตเม็ดสีในผู้ที่เป็นฝ้าได้นะคะ ป้องกันแสงที่มองเห็นได้แสงสีฟ้า แต่ในทางกลับกันนะคะ ครีมกันแดดที่ไม่มีสารเหล่านี้ ก็ไม่สามารถที่จะป้องกันแสงพวกที่เรามองเห็นได้หรือแสงจากจอต่างๆได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้ครีมกันแดดเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็อีกอย่างคือการเลือกใช้เครื่องสำอางหรือครีมบำรุงผิวสำหรับกลางวัน ถ้าเป็นไปได้นะคะ คุณผู้ฟังควรเลือกยี่ห้อที่มีส่วนประกอบของสารเหล่านั้นอยู่ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันแล้วก็หลีกเลี่ยงแสงแดด การใช้ครีมกันแดดอาจไม่เพียงพอต่อการป้องกันแสงแดด โดยเฉพาะในช่วงที่แดดรุนแรงก็คือช่วง เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นค่ะ เราก็ควรป้องกันผิวไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะอาจจะเป็นการกางร่มการสวมหมวกอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่เราป้องกันได้แล้วก็เลี่ยงได้ก็คือเรื่องของการนอนอาบแดด การลดการสัมผัสแสง แอล อี ดี จากโทรทัศน์โทรศัพท์มือถือ แล็ปท็อป แท็บเล็ต เลี่ยงการใช้เครื่องสำอางบางอย่าง โดยเฉพาะเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่ใช้แล้วทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็พวกสบู่หอมต่างๆนะคะ เลี่ยงการใช้ยาหรือฮอร์โมนโดยไม่จำเป็น เช่นการรักษาที่ใช้เอสโตรเจน ยาคุมกำเนิดที่มีฮอร์โมน เอสโตรเจน แล้วก็โปรเจสเตอโรน รวมถึงยาที่ทำให้เกิดฝ้าหรือ ทำให้ฝ้าที่เป็นอยู่เนี่ยแย่ลงนะคะ หลีกเลี่ยงการแว็ก ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อผิว เช่นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินดี วิตามินดีเนี่ย ช่วยทำให้ผิวมีสุขภาพแข็งแรง อาหารที่มีวิตามินดีมากก็มีพวกไข่เนื้อนม นมแอลมอนด์ เห็ด น้ำมันปลา น้ำส้มโยเกิร์ตเหล่านี้เป็นต้นนะคะ สรุปนะคะคุณผู้ฟัง ฝ้าเนี่ยเป็นปัญหาทางผิวหนังที่พบได้บ่อยในผู้หญิง ไม่มีอันตรายใดๆต่อร่างกาย ยกเว้นเรื่องของความงาม ฝ้าแบ่งออกเป็นฝ้าตื้นฝ้าลึกฝ้าผสม ซึ่งพบบ่อยที่สุดนะคะ ฝ้าผสม โดยเกิดจากเซลล์ผิวสร้างเม็ดสีหรือเมลานินมากเกินไป แล้วก็มีปัจจัยกระตุ้นที่สำคัญคือแสงแดดแล้วก็ฮอร์โมน แนวทางการรักษาที่แพทย์มักใช้เป็นตัวเลือกแรกก็คือการใช้ยาทา รักษาฝ้าสูตรรวม หรืออาจแนะนำให้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์พวก dermocosmetic สำหรับผู้ที่ไม่อยากใช้ยาหรือต้องการหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงจากยา แต่ถ้ายังรักษาไม่ได้ผลอาจมีการรักษาเสริมเพิ่มเติมด้วยการลอกผิวหรือสารเคมีหรือการทำเลเซอร์ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ฟังการรักษาต้องทำควบคู่ไปกับการป้องกันแสงแดดแล้วก็หลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นต่างๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเรื่องของฝ้า อย่าเพิ่งท้อนะคะสำหรับใครที่เป็นฝ้าก็ค่อยๆรักษาไปค่ะ หลีกเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้เกิดฝ้า หลีกเลี่ยงปัจจัยที่กระตุ้นฝ้าให้รักษายากนะคะ ก็พยายามป้องกันแล้วก็หาวิธีรักษาควบคู่กันไปนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะฝ้าจางลงนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าหน้าคุณน่ามองขึ้นสุขภาพจิตคุณดีขึ้น ขอให้ทุกคนมีหน้าตาที่สดใสนะคะ แล้วก็มีความสุข ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ มอบสำหรับคนเป็นฝ้าหรือคนที่ไม่อยากเป็นฝ้าค่ะ พบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ